โดนตัวนะครับเป็นปลาช่อนหน้าท่อนะครับผม <laughs> ช่อนปอกหน้าท่อนะครับท่อเดิมนะครับผมนี่นะครับ ครับ กบยางแก้คันจิ๋วนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับผมนี่นะครับ ช่อนนาก็เลือกเหยื่อ ตัวเล็กๆไว้ก่อนนะครับผม ลากๆเคาะๆก็ มีโอกาสกัดมีโอกาสกลืนเนี่ยได้ตัวสูงนะครับผมนี่ครับเหยื่อตัวเล็กๆนะครับผม ไม่ต้องใส่ขาไม่ต้องใส่ใบสปรินนะครับผม น้ำพอน้ำไม่ลึกนะครับ ฝากผลงานด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วนะสีเขียวครับผมตัวนี้สุดยอดมากๆครับ